สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมแค่โพสต์ระบายความรู้สึกอัดอั้นของตัวเองหน่อยเมื่อวานนี้กรณีปราสาทตาควายนะครับไอแอดมึนในแหมหูฉ่ำเลยนะครับ <laughs> แม่โดนด่าสนุกเลยตายเลยมาเจอกันเราบึงกาวนี้
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ส่วนตัวนะครับยินดีนะครับน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นของพลเรือนทุกท่านครับเพื่อนๆ เข้าใจครับว่าพลเรือนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องยุทธวิธีในการทำสงครามนะครับว่าความเป็นจริงคือโหดร้ายครับเพื่อนๆตายแล้วต้องขออนุญาตนะครับลบบางคอมเมนต์ที่รู้สึกว่าอันนี้มันจะกล่าวหาเกินจริงนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า อย่างที่แอดมินบอกเนี่ยครับมันไม่มีหรอกครับไอ้หลักมนุษยธรรมเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเป็นวาทกรรมนะครับเพื่อทำให้ตัวเองดูดีและกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามครับเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับการปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ช่างทั้งบูและบุตรเนี่ยนะครับเขาจะไม่ใช้วาทกรรมนำหน้านะครับยุทธวิธีในการบรรลุเป้าหมายครับเพื่อนๆการยุทธศาสตร์นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามหรือการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันจะดำเนินควบคู่กันนะครับทั้งวาทกรรมนะครับและการปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายครับเพื่อนๆยกตัวอย่างถ้าทำสงครามคุณต้องทำจริงจังครับเพื่อนๆรุ่นพี่เขาก็พูดกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับเพื่อนว่าเนิน350เนิน350มันมีความสำคัญเพราะมันเป็นชัยภูมินะครับมันเป็นยุทธศาสตร์นะครับบอกตรงๆนะครับเนิน350นี่นะครับไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่แต่ถ้ามันสูงเหนือปราสาทตาควายเนี่ยนะครับ สัก3ถึง15 20 เมตรเนี่ยโอ้โหมันก็ครอบคลุมพื้นที่ได้เป็น100 เมตรแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหต้องเป็นกิโลแล้วครับเพื่อนๆดังนั้นถ้าหากว่าคุณยึดมันไม่ได้หมายความว่าอะไรครับคุณแทบจะไม่มีสิทธิ์เข้าตัวปราสาทแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้เพราะถ้าคุณส่งลูกน้องนะครับที่เป็นแนวหน้าเข้าไปเนี่ยบอกตรงๆเหมือนส่งเขาไปตายฟรีๆครับเพื่อนๆส่วนตัวคิดว่านะครับมันจะเหลือกี่นาทีสุดท้ายไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เหตุผลครับปัญหาก็คือคุณมีเครื่องบินรบเอาไว้ทำไมล่ะครับ <laughs> งามไส้ตายเลยนะครับเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์เหนือกว่าเขาทุกอย่างนะครับยกเว้นอย่างเดียวคือมันสมองถ้าคุณไม่มีความรู้ระดับเสนาธิการเนี่ยคุณต้องปรึกษารุ่นพี่ครับเพื่อนๆแล้วเขาจะมีรุ่นพี่เอาไว้เพื่ออะไรล่ะครับ <laughs> ไอ้งามไส้เข้าใจครับประชาชนไม่มีความรู้ไม่รู้เรื่องเห็นใจกองทัพนะครับกองทัพไม่ใช่ปัญหาครับเพื่อนปัญหานะครับไม่ใช่แนวหน้าปัญหาคือระดับนายพลชั้นเสนาธิการผู้สั่งการนะครับให้ลูกน้องเนี่ยจะตุยมากตุยน้อยหรือจะรอดชีวิตก็ต้องใช้ระดับเสนาธิการทหาร และถ้าหากมันเป็นเช่นนี้แสดงว่าหลักสูตรที่เรียนมามันใช้จริงไม่ได้นะครับมันต้องเปลี่ยนแปลงมันต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มันเป็นผลดีในอนาคตครับเพื่อนๆจริงๆแล้ว EP ที่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนประสาทตาควายแอดมึนเนี่ยเก็บความรู้สึกมากครับคือเดือดดาลนะครับพยายามทำให้มันซอฟที่สุดครับให้ประชาชนเข้าใจมากที่สุดว่าทหารนี่เขาไม่ได้ไปรบกะเลกะล่านะครับเขาต้องมียุทธวิธีในการทำสงครามนะครับมันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเป้าหมายของเราคืออะไรครับรักษาอธิปไตยของเราแสดงว่าอะไรล่ะครับเราต้องเข้าไปให้ลึกที่สุดเพื่อเจรจาในการยึดพื้นที่ของเราไว้เราจะคืนภายหลังไม่ใช่ปัญหาครับเพื่อนๆไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับคุณดูสิครับเพื่อนๆนานาอารยประเทศเนี่ยเขาดำเนินควบคู่ไปนะครับทั้งวาทกรรมเรื่องหลักสิทธิมนุษยชนและผลประโยชน์ของประเทศชาติยกตัวอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับเพื่อนหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัวแทนอเมริกาเนี่ย <laughs> ไอ้งามไส้เขาก็ใช้หลักการเดียวกับที่แอดมึนบอกมานี่แหละครับเพื่อนๆคุณก็ดูสิครับว่าอเมริกาเนี่ยมันเกลียดชังคอมมิวนิสต์ขนาดไหนล่ะครับแล้วทำไมมันถึงค้าขายกับคอมมิวนิสต์นะครับหรือแม้กระทั่งกรณีเขมรแดงเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับคืออดีตเขมรแดงเก่านะครับ <laughs> ที่เคยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมรแล้วทำไมรอบนี้เขาถึงเข้าร่วมวงเจรจาล่ะครับแสดงว่าเขาก็ขนขวายหาผลประโยชน์กับบ้านเขาเมืองเขาครับตรงไหนล่ะครับที่มันเป็นหลักมนุษยธรรมนะครับกรณีในอดีตความชอบธรรมของชาวเขมรที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ต้องมาตุยนะครับจากพฤติกรรมของเขมรแดงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมพลพตเนี่ยมันถึงตุยอยู่ตะเข็บชายแดนนะครับไม่ไปตุยที่คุกที่ตารางนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้และฮุนเซนเนี่ยถึงมีอำนาจอยู่ทุกวันนี้เพราะเกมการเมืองมันไม่เข้าใครออกใครครับเพื่อนๆผลประโยชน์ของประเทศชาติต้องเป็นที่ตั้งเราต้องได้เปรียบในทุกสมรภูมินะครับเพราะถ้าเราเสียเปรียบนั่นหมายความว่าชีวิตแนวหน้าพี่น้องของเรามีความเสี่ยงครับเพื่อนๆสูงด้วยนะครับบอกก่อนนะครับใครกล้ารับประกันครับว่าทหารระดับชั้นยศเสเนี่ยมันจะไม่รับใช้นักการเมืองที่มีพฤติกรรมนะครับขายชาติขายแผ่นดินนะครับเพื่อนในอดีตตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆเราเสียดินแดนก็เพราะคนในไส้ศึกของเรานี่แหละครับคนมีความสามารถมีความรู้คนเก่งเนี่ยไม่สามารถใช้ความรู้ที่มีได้เพราะอะไรล่ะครับก็นักการเมืองไงครับมันไปหาช่องทางในการสกัดกลั่นแกล้งแล้วก็เอาทหารที่มันมีพฤติกรรมนะครับชอบเงินชอบทองหรือชอบผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประเทศชาติเนี่ยมาคอยรับใช้มันไงครับเพื่อนๆคุณจึงเห็นนะครับว่าความไม่เด็ดขาดของการทำสงครามมันทำให้แนวหน้ามีความเสี่ยงครับเพื่อนๆยุทธวิธีที่ดีที่สุดนะครับการศึกสงครามคือทำอย่างไรก็ได้นะครับให้กำลังพลของเราสูญเสียน้อยที่สุดครับเพื่อนๆแล้วต้องบรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ด้วยครับเพื่อนๆ เรามีทุกอย่างแต่เรากลับไม่สามารถบรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ได้แถมยังทำให้พี่น้องของเราที่เป็นแนวหน้าเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งหลายนายครับเพื่อนๆทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องสูญเสียนะครับถ้าหากเราเนี่ยใช้ยุทธวิธีหรือปฏิบัติการที่มันแยบยลกว่านี้และก็โหดเหี้ยมอำมหิตกว่านี้ครับเพื่อนๆเพื่อสั่งสอนมันนะครับไม่ให้กล้าลุกลานเราอีกวันนี้มันได้ใจแน่นอนครับและวันหน้าถ้ามันมีอาวุธเราไม่ตุยกันทั้งประเทศเลยเหรอครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเขมรนี่มันไม่เคยอยู่สงบเลยนะครับเพื่อนตั้งแต่เราคบกับมันมาเนี่ยมันก็หาเรื่องเราตั้งแต่เผาสถานทูตแล้วก็ลบปี54ล่าสุดก็ปีนี้อีกเห็นไหมล่ะครับเพื่อนทุกปัญหานะครับมีราคาที่ต้องจ่ายคืองบประมาณภาษีของประชาชนคนไทยและชีวิตของแนวหน้าครับเพื่อนๆคำสั่งของทหารระดับเสนาธิการนี่สั่งลูกน้องไปตุยได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าหากไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับหรือไม่รู้เป้าหมายของนักการเมืองในประเทศและเป้าหมายของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยบอกตรงๆนะครับลบเท่าไหร่เราก็เหมือนนั่งงมโข่งดำน้ำนั่นแหละครับเพื่อนๆเป้าหมายของต่างประเทศคืออะไรครับเขาต้องการพื้นที่นะครับให้มากที่สุดเพื่อจะไปเคลมพลังงานนะครับใต้ท้องทะเลครับเพื่อนๆเป้าหมายของนักการเมืองคืออะไรครับต้องการให้ประเทศเพื่อนบ้านได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้ว เป้าหมายของกองทัพคืออะไรครับ รักษาชีวิตของกำลังพลและพลเรือนให้มากที่สุดรักษาอธิปไตยนั่นหมายความว่าเงื่อนไขของเราต้องสูงลิบลิ่วนะครับเพื่อนๆเพื่ออะไรล่ะครับเพื่อให้เรามีอำนาจในการต่อรองและเจรจามากที่สุดดังนั้นจะเอาหลักมนุษยธรรมนำหน้าแนวหน้าไม่ได้ครับเพื่อนแนวหน้ามีความสามารถเท่าไหร่ต้องใส่ให้สุดครับเพื่อนๆส่วนตัวนะครับขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้สูญเสียด้วยนะครับและก็ขอกราบขอบพระคุณแนวหน้าทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะยังมีชีวิตอยู่หรือเครสดำไปแล้วนะครับและต้องขอย้ำนะครับว่าพวกคุณได้ทำหน้าที่ในสถานะผู้ใต้บังคับบัญชาดีที่สุดแล้วครับเพื่อนส่วนความผิดพลาดทั้งหมดคุณต้องไปตั้งคำถามกับผู้ที่เสนอยุทธวิธีและแผนปฏิบัติการนี้ครับเพื่อนๆ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
<laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหล